ครับน้องวีวีนะครับผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหมือนเดิมครับน้องวีวีครับพี่นัทขอเพลงหนึ่งเพลง
ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งปลา ใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้
โอเคขอบคุณมากครับอ่าสวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยนะครับวันนี้ทางช่อง Nattee Channel นะครับ จะมานำเสนอนะครับการชั่งน้ำหนักของศึก ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับบวกมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทย สองพัน นะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สี่ กันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับณเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ เราไปดูเนื้อตัวนักมวยเราไปดูการตรวจร่างกายและการชั่งน้ำหนักกันครับ ไปชมกันครับ ครับคู่เอกของรายการนะครับช่อง ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับโยธิน เอฟ เอ Group นะครับวันนี้จะเจอกับป้อมเพชรนะครับสสต้อยแปดริ้วนะครับ ช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับรับชมได้แต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเปิด ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับ ครับดูร่างกายนะครับคู่เอกของรายการนะครับวันนี้นะครับถ่ายทอดช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับ ครับคู่เอกของรายการนะครับ ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับถ่ายทอดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ เปิด ทู โฟร์ ยู เปิด ทู นะครับช่อง ทู นะครับ ยี่สิบสี่ นะครับ นะครับป้อมเพชรครับสสต้อยแปดริ้วนะครับดูร่างกายนะครับ ครับเป็นคู่เอกของรายการนะครับวันนี้จะเจอกับโยธินนะครับ เอฟ เอ Group นะครับติดตามครับ คู่เอกของรายการนะครับ ช่วงถ่ายทอด Facebook นะครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทย สองพัน นะครับปืนกลตอสุรัตน์นะครับวันนี้จะเจอกับยอดพจน์นะครับนอนุวัฒน์ยิมนะครับ เป็นคู่เอกล่วงช่องอ่าช่วงถ่ายทอดช่วงหลังนะครับ Facebook นะครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับมวยไทย สองพัน ติดตามครับ ครับนี่เป็นยอดพจน์นะครับนออนุวัฒน์ยิมนะครับวันนี้เจอกับปืนกลตอสุรัตน์นะครับ เป็นคู่เอกหลังถ่ายทอดช่อง ทู โฟร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับ นี่ครับรับการตรวจร่างกายนะครับ ดูกล้ามเนื้อนะครับดูกล้ามเนื้อตัวนะครับเนื้อตัวนะครับของนักมวยนะครับยอดพจน์นออนุวัฒน์ยิมนะครับ ติดตามครับครับวีวีนะครับวีวีมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ ครับถ่ายทอดทาง Facebook นะครับ มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทย สองพัน นะครับหลังช่อง ทู โฟร์ ยู นะครับ วีวีสวยสังหารนะครับวันนี้จะเจอกับน้องพีหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับ ติดตามนะครับติดตามนะครับเย็นนี้ครับคืนนี้ครับ น้องพีครับหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับ วันนี้ก็จะเจอกับวีวี่สวยสังหารนะครับวีวี่มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับติดตามนะครับ ทาง Facebook นะครับ มวยไทยสองพัน มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับหลังจากช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับน้องพีนะครับ ครับ จะมารับชมที่เวทีก็ได้นะครับเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ ครับดูเนื้อตัวนะครับ ใช่ ครับเดี๋ยวเราไปดูการลดน้ำหนักนะครับ นี่ก็วีวีนะครับวีวีให้สัมภาษณ์นะครับ นี่ครับนักมวยก็กำลังลดน้ำหนักกันนะครับ นะครับ ดูบรรยากาศเช้าๆครับบรรยากาศเช้าๆครับพี่เลี้ยงครับหัวหน้าคณะนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับบรรยากาศเช้าๆนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับ ครับมาดูการเตรียมตัวนักมวยที่จะลดน้ำหนักนะครับเป็นบรรยากาศเช้าๆนะครับ นี่ก็เจ้าวังไพนะครับมวยรอบนะครับ นี่ดอกไม้ป่านะครับมีทีมวาอุรุชานะครับทีมวาอุรุชานะครับ อ่านี่ก็ปืนกลนะครับคู่เอกถ่ายทอด Facebook นะครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทยสองพันนะครับกำลังใส่ชุดลดน้ำหนักนะครับ ครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับของวันศุกร์ที่สี่กันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับ ติดตามนะครับช่อง ทู ฟอร์ ยู ครับ ครับดาเหล่านักมวยนะครับ ปืนกลนะครับ พี่เยงนะครับ บรรยากาศเช้าๆนะครับของวันนี้นะครับศุกร์ที่สี่กันยายนนะครับเวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับติดตามครับ ครับบรรยากาศเช้าๆของวันนี้ครับบรรยากาศเช้าๆนะครับ นี่ก็น้องพีนะครับน้องพีนะครับน้องพีหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับวันนี้เจอกับสวยสังหารนะครับติดตามนะครับทาง Facebook นะครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทยสองพันนะครับ นี่ก็ โยธินกับป้อมเพชรนะครับคู่เอกของรายการนะครับ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยสบายๆนะครับแล้วการที่ซ้อมเนี่ยเราซ้อมมากี่วัน
บรรยากาศเช้าๆนะครับของวันนี้นะครับสี่กันยายนนะครับ ที่สี่กันยายนนะครับนี่ก็วังไพนะครับวังไพนะครับแบงค์ยูโรนะครับทำการลดน้ำหนักอยู่นะครับ ครับบรรยากาศเช้าๆของวันนี้นะครับ นะครับหลังจากไปวิ่งนะครับรีดเหงื่อแล้วครับดอกไม้ป่านะครับให้พี่เลี้ยงนะครับนวดตัวนะครับรีดเหงื่อนะครับเพื่อจะไปชั่งนะครับ ลดหนึ่งปอนด์นะครับดอกไม้ป่า นะครับน้องวีวี่นะครับรีดน้ำหนักนะครับ น้องวีวี่มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าสวยสังหารนะครับทำการลดน้ำหนักนะครับ ก็มาเกินอยู่หนึ่งปอนด์นะครับ ครับเช้าเช้ามารีดเหงื่อหน่อยนะครับ วีวี่สวยสังหารติดตามครับคืนนี้ครับ
สวยสังหาร
วีวี่นะครับ
น้องวีวีชั่งน้ำหนัก เก้าสิบห้าจุดเจ็ด
ลดหนึ่งจุด
ลด หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ
ลด หนึ่งจุดหนึ่ง
น้องพีครับขึ้นชั่งน้ำหนักครับผ่านครับ
โยธินลดน้ำหนัก
มีไข้สูง วิ่งดีกว่าไข้ก็ขึ้น
ผ่าน
ผ่านครับ
โอ้โห
ชั่งน้ำหนัก
พุทโธ
ยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเจ็ดผ่านครับ
ปืนกลนะครับ
ชั่งน้ำหนัก พิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ผ่านครับ
ผ่านครับ
ชั่งน้ำหนักพิกัด หนึ่งร้อยสิบหก
ยอดพดนะครับ
ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบหก ชั่งน้ำหนัก
ดอกไม้ป่านะครับชั่งน้ำหนัก
พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ผ่านครับ
ขวัญมงคลนะครับขึ้นชั่งน้ำหนักนะครับ
พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปอนด์ ชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ผ่านครับ
ร้อยยี่สิบสามผ่านครับ
วังไผ่ชั่งน้ำหนัก
การผ่านเลยพี่
ผ่านครับ
ผ่านครับบางไผ่ครับ
ถามว่าหนึ่งคือ
ใคร
ลุงฤทธิ์
ลุงฤทธิ์ ลุงฤทธิ์ ชั่งน้ำหนัก พิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบหก ผ่านครับ ฉลามดำชั่งน้ำหนัก
ฉลามดำนะครับ
พิกัด หนึ่งร้อยสอง ปอนด์
เปิดหัวคู่แรก ทู for you นะครับ
ชั่งได้ หนึ่งร้อยสอง ผ่านครับ
พุทโธนะครับลดน้ำหนักครับ เปิดหัวคู่แรก ทู for you นะครับ
ผ่านครับ
ผ่านครับ
เดี๋ยวก่อน
คู่เจ็ด
จองบุรพาทิพย์ท่าไม้
กล้องบุรพาทิพย์ท่าไม้ชั่งน้ำหนักพิกัด หนึ่งร้อยแปด ชั่งได้ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้า ผ่านครับ
ผ่านครับ เพชรศิลานะครับ
เพชรศิลาชั่งน้ำหนัก
เพชรศิลาครับ
พิกัด หนึ่งร้อยแปด
ไม่ผ่านจุดสอง นี่เพชรศิลาครับ
ชั่งได้ หนึ่งร้อยแปดจุดสาม ลดจุดสาม
วัชรพลนะครับ
น้ำหนัก
ร้อยสี่จุดสี่ ร้อยจุดสี่
แหลมโพ
แหลมโพนะครับขึ้นชั่งน้ำหนัก
ชั่งน้ำหนักพิกัด
ร้อยสี่ปอนด์ครับ
ร้อยสี่ ผ่านครับ ชั่งน้ำหนัก
ออโต้นะครับ
พิกัดเท่าไหร่ร้อยยี่สิบเอ็ด
ถ่ายไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะเห็น
ออโต้
พิกัด
ออโต้
ออโต้นะครับลดน้ำชั่งน้ำหนักนะครับ ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง
ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสองลดจุดสอง
รัตนพลนะครับ
รัตนพลชั่งน้ำหนัก พิกัดร้อย
ร้อยยี่สิบสองครับ
ชั่งได้ร้อยยี่สิบสองผ่านครับ
สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยนะครับผ่านการชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับนักมวยในรายการนะครับ ครับศึก ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับบวกมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทย สองพัน นะครับศุกร์ที่ สี่ กันยายนนะครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับสี่คู่ถ่ายทอดช่วงแรกนะครับช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับมวยมันวันศุกร์นะครับ รับชมได้ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับ ฉลามดำวออุรชานะครับพิกัดหนึ่งร้อยสองชั่งได้หนึ่งร้อยสองปอนด์นะครับ วันนี้จะเจอกับพุทโธจิตอาสาบางแก้วนะครับ ชั่งพิกัดหนึ่งร้อยสองชั่งได้หนึ่งร้อยสองปอนด์เท่ากันนะครับ ส่วนคู่ที่สองของรายการนะครับวังไพแบงค์ยูโรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกปอนด์ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์นะครับคู่นี้เป็นมวยรอบนะครับ ซี พี เมจิเงินล้านนะครับวันนี้จะเจอกับลุ่งฤทธิ์นะครับสวิเศษกิจนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกชั่งได้หนึ่งร้อยสิบหกปอนด์เท่ากันครับ ครับคู่ที่สามของรายการครับดอกไม้ป่าตอสุรัตน์ครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ จะเจอกับเจ้าขวัญมงคลเสถียรพงษ์มงคลมวยนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามชั่งได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามทั้งคู่นะครับ ครับคู่เอกของรายการนะครับ ช่วงถ่ายทอดช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับโยธิน เอฟ เอ Group นะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง นะครับลดจุดสองนะครับ ส่วนเจ้าป้อมเพชรนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดมาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดพอดีครับ ป้อมเพชรสิทธิ์หนุ่มน้อยหรือป้อมเพชรสอสอต้อยแปดริ้วนะครับวันนี้ต่อยเป็นคู่เอกนะครับเจอกับโยธินนะครับช่วงถ่ายทอดช่อง ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับหลังจากช่อง ทู ฟอร์ ยู มวยมันวันศุกร์นะครับเปิด Facebook นะครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทย สองพัน นะครับถ่ายทอดต่อเนื่องนะครับ ครับมาดูคู่มวยในรายการครับออโต้ครับออโต้เมืองผาภูมินะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง ลดจุดสองนะครับวันนี้จะเจอกับรัตนพลนะครับนออนุวัฒน์ยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับมาหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับออโต้นะครับเมืองผาภูมิต่อให้รัตนพลหนึ่งปอนด์นะครับ ครับคู่ที่หกของรายการครับวัชรพลมีณโยธินนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่มาหนึ่งร้อยสี่ปอนด์นะครับ แหลมโพสิทธิ์คุณวสันต์นะครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่มาหนึ่งร้อยสี่ปอนด์เท่ากันนะครับ ครับรองคู่เอกของรายการนะครับ ช่วงถ่ายทอด Facebook นะครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามวยไทย สองพัน นะครับ เพชรศิลาวออุรชานะครับพิกัดหนึ่งร้อยแปดนะครับมา หนึ่งร้อยแปดจุดสาม ลดจุดสามนะครับ วันนี้จะเจอกับก้องบูรพานะครับทิพท่าไม้นะครับพิกัดหนึ่งร้อยแปดมาหนึ่งร้อยแปดพอดีครับคู่นี้เคยเจอกันหนึ่งครั้งนะครับก้องบูรพาพลิกชนะมานะครับครับคู่เอกของรายการนะครับปืนกลตอสุรัตน์ครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกมาหนึ่งร้อยสิบหกพอดีนะครับวันนี้จะเจอกับยอดพจน์นออนุวัฒน์ยิมนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบหกมาหนึ่งร้อยสิบหกเท่ากันครับ ครับหลังคู่เอกนะครับหลังคู่เอกนะครับ มาดูครับสวยสังหารครับวีวี่ครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ วันนี้ก็จะเจอกับน้องพีหมูปิ้งอร่อยจุงเบยนะครับนี่คือมวยหญิงที่มีหน้าตาดีนะครับหน้าตาดีนะครับวีวี่นะครับน้องพีนะครับครับพิกัดเก้าสิบสี่ เก้าสิบสี่จุดหกนะครับวีวี่มา เก้าสิบสี่จุดหก นะครับ น้องพีก็มา เก้าสิบสี่จุดหก นะครับติดตามนะครับคู่นี้นะครับมวยหญิงนะครับครับคู่ปิดท้ายรายการครับศีลธรรมครับจิตอาสาบางแก้วนะครับวันนี้ก็จะเจอกับอภิเดชนะครับ น้ำดื่มหมีเจ็ดเจ็ดนะครับพิกัด เก้าสิบหกจุดสี่ นะครับศีลธรรมมา เก้าสิบหกจุดสี่ นะครับอภิเดชก็มา เก้าสิบหกจุดสี่ นะครับครับผมนี่คือคู่มวยในรายการนะครับสิบคู่นะครับถ่ายทอดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับทางช่อง ทู ฟอร์ ยู นะครับยี่สิบสี่นะครับ ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับ ติดตามนะครับคู่มวยในรายการนะครับสองช่วงนะครับ ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Everybody shake it, baby.